สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์ขอสูงเนิน ชื่อเล่นชื่อน้องอันดาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาจากโรงเรียนประชานุเคราะห์บึงบอระเพ็ดเป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เราจะมาเที่ยวบึงบอระเพ็ดกันค่ะ เมืองสีแควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพ เราจะเข้าไปในอุโมงค์ปลานะคะ ทุกคนไปกันเลย ตามมาเร็ว ก่อนเข้าอุโมงค์ปลาแล้วต้องไปล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้คือจุดคัดกรองนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อยู่นี่เลย นี่คือทางเข้าของอุโมงค์ปลากันนะคะ ทุกคนไปกันเลย มาดูกัน เปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับทางเข้าของอุโมงค์ปลาอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ข้างในนี่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลย มีปลาด้วยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่คือปลานะคะ โอ้เขาเอาไว้ใหญ่มาก โอ้ อันนี้บ่อปลาค่ะทุกคน ลองไปดูกันค่ะ โห มีปลาลิโมด้วยค่ะ ตรงนั้นคือปลาฉลามนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปลาลิโมอีกแล้วนะคะทุกคน พี่ตันคะ อันนี้ปลาอะไรคะ
คือปลาคอฟเฟสครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปดูตรงอื่นกันก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ตามมาเลยพี่กัปตันคะ แล้วตรงนี้ล่ะคะปลาอะไร
อ๋อ เป็นปลาเลือดเผือกครับ
ตรงนี้นะคะเราก็จะเข้าปากปลากันค่ะ ตรงนี้ก็จะมีจระเข้เอาไว้ให้นั่งถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนคือปลาช่อนอเมซอนค่ะทุกคน หลังจากไปดูปลาช่อนอเมซอนเราก็จะมาเข้าอุโมงค์ปลากันค่ะ ว้าว มีปลาตัวใหญ่ด้วยค่ะทุกคน น้ำใสและสวยและมองเห็นปลาด้วยค่ะทุกคน ว้าว มันก็จะมีปลากระเบนตัวใหญ่ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้น้องอามาทำไมน้องอามองไม่เห็นสงสัยมันยังไม่ออกมาค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีปลาตัวใหญ่นะคะทุกคนหลายตัวมากเลยค่ะ นะคะทุกคนต่อไปเราก็จะไปดูโซนของเล่นกันนะคะทุกคน ว้าว ของเล่นเต็มเลย นี ไดโนเสาร์กับจระเข้ด้วยค่ะทุกคน ต่อไปเราก็จะไปดูโชว์การแสดงจระเข้กันนะคะทุกคน ตามมา ทางเดินไปก็จะมีรูปปั้นจระเข้น่ารักน่ารักนะคะทุกคน ว้าว น่ารักมากเลย นี่นะคะเราก็ถึงโชว์การแสดงจระเข้กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ นี่ยังไม่ถึงเวลาแสดงนะคะทุกคน แค่พาเข้ามาดูเฉยๆ มีจระเข้ด้วยค่ะทุกคน นี่คือจระเข้นะคะทุกคน ว้าว ตัวใหญ่มาก นี่นะคะทุกคน นี่คือบ่อปลาคาร์ฟนะคะ โอ้มีปลาว่ายอยู่ด้วย นี่เลยค่ะ ปลากินนมนะคะ นี่เลย นี่คือหนูนะคะทุกคน น่ารักเหมือนน้องอันดาเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกระต่ายค่ะทุกคน บึงบอระเพ็ดเป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ